สวัสดีครับทุกๆคน คลิปนี้อาจารย์วันดีพามาชมทรงนักเรียนนะครับอาจารย์วันดีจะตัดด้านบนก่อนนะครับผมลูกค้ามายาว ตัดช่อแรกอาจารย์ดีจะตัดจมหวีก่อนนะครับอุ้มปัตเตอร์เลียนใต้ท้องนะครับเวลาตัดด้านบนจะถนัด จะง่ายในการประคองปัตเตอร์เลียนนะครับช่อที่สองก็จมหวีนะครับ ช่อที่สามจะวางปลายหวีไว้ตรงจุดที่ ตัดจมหวีช่อแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ ยกด้านหน้าขึ้นขนานกับ โครงสร้างกะโหลกศีรษะไปเลยนะครับ จะว่าเป็นสั้นไปหายาวนวลกลมกลืนช่อสุดท้ายจะยกลอยนิดนึง เหมือนตัดลานบินนะครับเสร็จแล้วก็จะเก็บขอบนะครับจับปัตเตอร์เลียนปกติแล้วนะครับปัตเตอร์เลียน จับธรรมดานิ้วโป้อยู่หลังปัตเตอร์เลียนแล้วนะครับ ใช้หวีวางแนวนอนแนวตั้งสลับกันนะครับให้นวลกลมกลืน ถ้าลูกค้าตัดทรงนักเรียนหวีรองเบอร์หนึ่งก็ใส่ฟันรองเบอร์หนึ่งตัดขึ้นได้เลยนะครับเพราะว่าหวีที่อาจารย์ตั้งเชื่อมไว้เป็น ความหนาเท่าเบอร์หนึ่งอยู่แล้วนะครับแต่นี้ทรงนักเรียนลูกค้าตัดทรงนักเรียนขาวสามด้านนะครับเป็นทรงนักเรียนหัวเกรียนนักเรียนไทย ก็จะตัดขาวขึ้นได้เลยนะครับ นะพอตัดขาวขึ้นเสร็จแล้วก็จะหวีเชื่อมอีกครั้งหนึ่ง ความสูงของทรงนักเรียนก็อยู่ที่ผมข้างหน้านั่นแหละครับ ผมข้างหน้าสองข้างอย่าให้หายไปนะครับความสูงของแต่ละคน เวลาอาจารย์วันดีไถขาว <coughs> ขึ้นจะ มุมที่อยู่ด้านบนช่วงขอบช่วงด้านหน้าไปหาด้านหลังนี่อาจารย์ดีจะลอย ไว้นิดนึงนะครับ ช่วงที่อยู่ด้านบนเวลาขึ้นจะได้ไม่มีขอบนะครับ เวลาตัดใช้ ทีละครึ่งหน้านะครับแต่ลากยาวๆวางชิดๆ ตัดดูเหมือนช้านะครับแต่งานไม่ได้ช้านะครับ ตัดให้สะอาดไปเลยรอบเดียวนะครับ อาจารย์วันดีจะขึ้นจากขวาไปจบซ้ายเลยนะครับ ไถเบาๆนิ่มๆนะครับ อย่าเอาฟันหน้าลงไปกดนะครับลูกค้าจะเจ็บ ยิ่งถ้าเป็นปัตเตอร์เลียนที่เคยรับคมมาแล้วสักครั้งฟันจะแหลมก็จะ ลูกค้าจะรู้สึกเจ็บนะครับบางครั้งจะสะดุด จิ้มไปที่หนังศีรษะ เวลาตัดตรงช่วงใบหูจะต้องเอามือจับใบหูหลบไปก่อนนะครับ ด้านหลังท้ายทอยจะตัดออก ซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วก็ตรงนะครับจะได้สะอาด เสมอจะดูมองหัวไม่ลายนะครับ ทรงนักเรียนเป็นทรงที่ ตัดมองดูตัดไม่ยากนะครับ แต่ถ้าจะตัดให้สวย ก็ ต้องใช้ความละเอียด เยอะอยู่นะครับ เพราะว่าทรงนักเรียนงานจะเยอะ ตัดด้านข้างไม่ดีก็ จะหัวลายมองเห็นชัด เก็บขอบไม่ดีก็จะมองเป็นขอบเป็นเส้นเป็นกะลาครอบนะครับ ด้านบนเก็บไม่ดีก็จะเป็นคลื่นนะครับ ตัดไม่ดีก็ ข้างหน้าบางคนก็จะเป็นหัวจุกเลย จะต้องให้มองไล่ระดับนวลกลมกลืนนะครับไม่เหมือนตัดทรงทหารที่ใช้ฟันรอง เบอร์สองเบอร์สามตัดเลยแล้วก็ข้างล่างขาวสามด้านอย่างนั้นก็จะง่ายนะครับ แต่ทรงนักเรียนจะเป็นสั้นมหายาวนะครับจะเป็นนวลกลมกลืน ขาวนวลกลมกลืน นะครับเวลาขึ้นด้านข้าง มุมที่อยู่ด้านหน้าด้านบนจะต้องลอยไว้นิดนึงนะครับเพื่อเวลาเราไถขาวขึ้นไปจะได้ไม่มีขอบ ไถขาวขึ้นไปเสร็จแล้วก็ปลายหวีเชื่อมอีกครั้งหนึ่งช่วงใบหูต้องจับใบหูหลบก่อนทุกครั้งนะครับเวลาจะไถ ที่เดี๋ยวมุมปัตเตอร์เลียนจะไปเกี่ยวลูกค้านะ นวลกลมกลืนเสร็จแล้วก็หวีเชื่อมอีกครั้งหนึ่งสุดท้ายจะเก็บได้ที่ ศูนย์จุดห้า นะครับ อาจารย์ดีจะใช้ ศูนย์จุดห้า เก็บ ขอบอีกครั้งหนึ่งนะครับต่อจากหวีใหญ่ ที่เก็บนวลกลมกลืนไว้ ศูนย์จุดห้า จะกินลึกกว่า หวีใหญ่นะครับหวีใหญ่ก็มีค่าเท่ากับเบอร์หนึ่ง เก็บ ศูนย์จุดห้า แล้วก็จะสวยขึ้น ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ร้านอาจารย์วันดีอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ เขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมา ฝากกดติดตามทางช่องแอปแดงด้วยนะครับชื่อช่องเดียวกันนะครับ ชื่อเหมือนกันนะครับอาจารย์วันดีสอนตัดผม นะครับเดี๋ยวเก็บ ศูนย์จุดห้า เสร็จอาจารย์วันดีก็จะตัดผมด้านหน้านะครับ ด้านหน้าก็จะตัดให้ส่วนที่เกินผมด้านบนไปแล้วก็จะ ตัดออกนะครับเสยขึ้นไปนะครับใส่เจลเสยขึ้นไปนิดนึง เด็กจะชอบนะครับแล้วเวลาตัดผมก็ไม่หล่นใส่หน้าลูกค้า ถ้าปล่อยลงมาจะเป็นผมที่พอดีนะครับ ถ้าเราตัดส่วนที่เกินด้านบนนิดนึง พอเราเสยขึ้นไปเสร็จแล้ว มุมซ้ายมุมขวาเราก็จะเห็นชัดตรงไหนสูงไม่เสมอไม่เท่ากันแล้วก็มาเก็บรายละเอียดได้นะครับ ขนแถวหูแถวจรแถวท้ายทอยเก็บซ้ำให้ละเอียดเลยนะครับ แปรงปัดให้สะอาด มาดูทรงผมที่เสร็จแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับทรงนี้ นี่ทรงนักเรียนหัวเกรียนนักเรียนไทยนะครับ น่าจะมีให้ตัดทุกร้านนะครับที่เป็นร้านบาร์เบอร์สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ